สลามสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกปาโจนะครับ อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีนะครับ ทุกคนดูบรรยากาศนะฮะรอบๆอันนี้เป็น ป้ายทางเข้านะครับ ทุกคน นี่ เดี๋ยวจะให้ดูมุมนี้นะทุกคน นี่เป็นป้ายก่อนขึ้นน้ำตกนะฮะน้ำตกปาโจนะเดี๋ยวเราจะขึ้นมา ไปทางนี้นะทุกคน ข้างล่างนี้นะครับก็จะมีลานจอดรถนะฮะมีลานจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ด้วยนะ อันนี้เป็น ป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะอันนี้เป็นพวกจำพวกประเภทผีเสื้อนะครับทุกคน นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วโอ้โหน้ำตกสวยมากๆนะทุกคน ดู จะให้ทุกคนดูมุมนี้นะทุกคนดู โอ้ยเดี๋ยวซูมให้ดูนะทุกคน โห เห็นไหมทุกคนโอ้ยสุดยอด ถือว่าใช้ได้ไม่ใช้ได้นะถือว่าสวย สวยจริงนะทุกคนสวยจริงสวยจัดเลยนะทุกคนดูน้ำตก โอ้ย โอ้ อลังการอลังการอลังการจริงๆนะทุกคนดู อันนี้ดูในกล้องแบบจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ถ้าดูของจริงนะทุกคนดู หน้าผาน้ำตกเขาสูงมากๆนะทุกคนแล้วก็น้ำก็ไม่ใช่แบบน้อยๆนะทุกคนน้ำเยอะเหมือนกันนะ สวยมากสวยมากทุกคนดู เจ๋งจริงเจ๋งจริงสภาพแบบธรรมชาติบ้านเรานะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะสุดยอดจริง โหสุดยอดจริงนะทุกคนดู เออดูในกล้องเนี่ยมันมันความรู้สึกมันไม่เหมือนดูของจริงนะทุกคนนะผมดูของจริงแล้วเนี่ยเทียบกับในกล้องเนี่ยมันมันต่างกันเยอะเลยนะฮะของจริงแบบสูงแล้วก็สวยมากเลยนะทุกคนดู ข้างบนแบบหน้าผาแล้วก็ก้อนหินเขาใหญ่แล้วก็มีน้ำตกลงมาแบบโอ้โห สมบูรณ์นะฮะดูสภาพแล้วดูเด็กๆเขาเล่นน้ำกันนะทุกคน โหย แน่นอนแน่นอนจริงๆนะอัลฮัมดุลิลละห์ ธรรมชาติบ้านเรานะฮะก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะทุกคนดู โหยชอบมากนะทุกคน เฮ้ย ตั้งแต่ไปเที่ยวน้ำตกมานะทุกคนตั้งแต่ไปเที่ยวน้ำตกมานะฮะบอกได้เลยว่าน้ำตกที่นี่เนี่ย สวยจริงสวยจัดสวยแบบโคตรโคตรสวยเลยนะทุกคนนะฮะตอนนี้เนี่ยอยากลงไปเล่นน้ำแล้วนะทุกคนดู เอ๊เดี๋ยวผมจะมาทางนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งข้ามสะพานมาก็สามารถไปได้เหมือนกันนะครับทุกคน สุดยอดอลังการงานสร้างมากๆเลยนะทุกคนดู สภาพแบบน้ำตกแบบธรรมชาติแล้วก็สมบูรณ์สมสมบูรณ์มากๆเลยนะทุกคนแบบ โห ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าบ้านเราจะมีแบบธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะทุกคน ดูต้นไม้นะทุกคนแบบเฮ้ย โคตรน่ากลัวเลยกลัวตกนะฮะไม่ใช่อะไร อุ้ย สุดยอด สุดยอดจริง สุดยอดจริงนะทุกคนดูเด็กๆเขาเล่นน้ำกันอยู่นะทุกคน โห สุดยอดทุกคนสุดยอดนี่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  โอ้ นี่ข้างบนนะสามารถขึ้นไปดูวิวข้างบนนู้นได้นะทุกคนเขามีบันไดขึ้นไปได้นะทุกคนแต่ว่าจะต้องระมัดระวังหน่อยนะทุกคน แต่ว่าผมไม่ผมไม่ไม่ไม่ขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปลงไปเล่นน้ำข้างล่างกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้อากาศร้อนร้อนมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขอลงไปเล่นน้ำก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยครับทุกคนไป นั่นแหละจะบอกว่าธรรมชาติบ้านเรานะสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะสมบูรณ์แล้วก็สวยจริงนะฮะอันนี้เป็นน้ำตกปาโจนะฮะสุไหงปาดีนะฮะ ไปกันครับทุกคนเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำกันครับผม เนี่ยเดินก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าก้อนหิน กลัวจะลื่นนะครับทุกคน โอ้สุดยอดนะทุกคน ตั้งแต่ไปเที่ยวน้ำตกมานะฮะผมเคยไปที่เวียดนามนะฮะ ในใจผมนะฮะยังให้อันดับที่เวียดนามที่หนึ่งพอมาดูที่นี่นะทุกคน ถือว่าเจ๋งนะฮะเจ๋งและก็สวย ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ ไว้มีเวลานะฮะอีก อีกครั้งเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเดินใหม่นะทุกคนก็ ตอนนี้ก็ลงไปเล่นเล่นน้ำกันก่อนนะทุกคน
คลิปนี้ขออนุญาตไปเล่นน้ำกับลูกก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
Bijak main ai. Sedap tak bijak main ai? Sedap tak? Sejuk tak? Sejuk tak? Sejuk tak? Wak ada, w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 ak ada.